ผู้อื่นเพิ่นมาอยู่คุปี แต่ว่า
เลาะเบิ่งส่างงูเหลือม สมัยโบราณได้ยินแต่ซื่อ
โอ้ อันนี้
นี่บรรยากาศ ลงทางไหนเนาะ โอ้ ลงทางพี้มั้ง พี่ พี่ พี่
ผมบ่ลง
โอ้ บ่เห็นดิ อยู่นี่พี่ ลงมาเบิ่งก่อน มันจะได้รู้ว่าเป็นสมัยโบราณเพิ่นเป็นจั่งใด เนี่ยมันนิดเดียวย่างลงมาเนี่ย ขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาตบาดคำเด้อ
เจ้าที่เจ้าทาง ขอมาเบิ่งระลึกถึงตอนเป็นอดีตซื่อๆดอก โอ้ย สมัยโบราณน้ำแถวนี้แห้งแล้ง บ่มีน้ำที่กิน มีหม่องเดียวนี่แหละที่มีน้ำให้ชาวบ้านชาวเมืองได้กิน เพิ่นศักดิ์สิทธิ์มาแต่สมัยโบราณพุ้น นี่แห้งแล้งปานใดก็มีน้ำตลอด อันนี้ส่างงูเหลือม เพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นส่างงูเหลือม อันนี้ในนี่ผู้ใดก็บ่อยากเข้าไปดอก ตอนนี้มาเบิ่งแค่ปากถ้ำ
เบิ่งซื่อแหละพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ
ตรงนี้
มีน้ำเบิด
ชาวบ้านชาวเมืองได้มีน้ำกินสมัยก่อน
ครับผม
นี่ละ มาขอเบิ่งซื่อดอก